การทบทวนเรื่องถัดมานะคะ คือเรื่องของแรงโน้มถ่วง วัตถุที่อยู่บนโลกทุกอันเนี่ยมันจะต้องอยู่บนพื้นโลก มันจะไม่ได้แบบว่าลอยขึ้นจากพื้นโลก เนื่องมาจากว่าบนโลกของเราเนี่ยมันจะมีแรงที่ดึงวัตถุเข้าหาศูนย์กลาง ดังนั้นวัตถุสามารถยึดติดอยู่กับพื้นผิวของโลกได้นะคะ นี้เรามาดูก่อนว่าไอ้คำว่าวัตถุนะคะที่ยึดติดอยู่บนพื้นผิวโลกเนี่ยวัตถุแต่ละวัตถุเนี่ย นะคะ เราสามารถหา เขาเรียกว่า มีขนาดนี้เราจะดูได้เป็นปริมาตร ถ้าเนื้อของวัตถุนะคะ เนื้อของสารที่มีอยู่ในวัตถุเนี่ยเราจะเรียกมวลของแอปเปิลลูกนี้คือ เนื้อของแอปเปิลหนึ่งลูกไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนื้อของแอปเปิลมันต้องเท่าเดิมตราบใดที่ไม่มีใครไปกินมันเดิมเสมอครูใช้คำว่าค่าคงที่แล้วกัน มวลจะมีค่าคงที่เสมอ ไม่มีการเปลี่ยนมวลอันนี้จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมส่วนน้ำหนักที่แอปเปิลผลเดิมของเราเนี่ยมันตกลงสู่พื้นได้ก็เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงไอตัวแรงโน้มถ่วงที่ดึงลงมาเนี่ยค่ะเราจะให้คำนิยามว่ามันคือน้ำหนัก แรงโน้มถ่วงที่กระทำระหว่างวัตถุนะคะกับดาวดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยมันจะหมายถึงน้ำหนักของวัตถุซึ่งจะมีหน่วยเป็นนิวตันจำให้ดีนะคะว่า ถ้าเป็นมวลเท่ากับเนื้อวัตถุมีค่าคงที่เสมอมีหน่วยเป็นกิโลกรัมแต่ถ้าเป็นน้ำหนักจากอะไรเกิดจากแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุซึ่งมันไม่คงที่นะคะเปลี่ยนไปตามแรงดึงดูดณจุดที่มันอยู่นะคะมีหน่วยเป็นนิวตันอันนี้นะคะเขา ในรูปนี้ไม่ใช่แอปเปิลละ รูปนี้เป็นรูปของสมชายนะคะสมชายเนี่ยเขายืนอยู่บนโลกนะชั่งน้ำหนักหาน้ำหนักบนผิวโลกแล้วก็บนดวงจันทร์แล้วก็บนดาวพฤหัสนะคะดาวคนละดวงเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงมันไม่เท่ากันอาจเทียบไม่ง่ายชั่งน้ำหนักบนโลกเนี่ยได้600นิวตันชั่งบนน้ำหนักบนดวงจันทร์ได้100นิวตันน้ำหนักบนดาวพฤหัสได้ 1,800 นิวตัน พอเราดูแบบนี้แสดงว่าสมชายเนี่ยคนเดิม เป็นสมชายคนเดิมเพราะฉะนั้นมวลเขาว่าคงที่เพราะก็คือคนเดิมนะมวลเลยคงที่แต่น้ำหนักขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วง ของดาวแต่ละดวงที่เราไปอยู่ถามนิดนึงดาวสามดวงนี้ดาวดวงไหนที่มีแรงโน้มถ่วงมากที่สุดแรงโน้มถ่วงมากน้ำหนักก็จะมาก เอาง่ายๆคือ แรงดึงมากน้ำหนักก็จะมากเพราะฉะนั้นดาว3ดวงนะสมศักดิ์คนเดิมเนี่ยอยู่ที่ดาวพฤหัสมีได้น้ำหนักตั้ง 1,800 นิวตันแสดงว่าที่ดาวพฤหัสมีแรงดึงดูดมากกว่าโลกแล้วก็มากกว่าดวงจันทร์นะคะทีนี้ให้ เปรียบเทียบระหว่างดวงจันทร์กับโลกเนี่ยมันมีค่าแรงโน้มถ่วงต่างกันกี่เท่าเด็กๆเวลาหาค่าแรงโน้มถ่วงต่างกันกี่เท่าเนี่ยอยู่บนโลกสมชายหนัก600 นิวตันอยู่บนดวงจันทร์หนัก100 นิวตันถามว่า2อันนี้มีน้ำหนักต่างกันอยู่เท่าไหร่ ทำยังไงดีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่างหารด้วยอะไรดีคะหารด้วย100อันนี้คือโลกเนาะอันนี้คือดวงจันทร์เพราะฉะนั้น600หาร100ก็เท่ากับ6ดวงจันทร์100หาร100เท่ากับ1ดังนั้นอัตราส่วนนะคะความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงระหว่างโลกกับดวงจันทร์เนี่ยก็จะต่างกัน6เท่าโดยที่น้ำหนักหรือแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันจะมากกว่าดวงจันทร์เนี่ย6เท่าอันนี้เป็นวิธีการคิดคำนวณสังเกตรูปนี้นะคะวัตถุทุกอย่างจะต้องอยู่ติดพื้นผิวโลกเนื่องจากโลกเรามีแรงดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางครูถามว่าสมชายไปยืนอยู่บนยอดเขา กับสมชายที่อยู่บนนะคะตีนเขา นักเรียนคิดว่าแรงดึงดูดของสมชายที่บนยอดเขากับที่บนพื้นโลกเนี่ยมันจะเท่ากันไหมเท่าไม่เท่าง่ายๆเลยลูกหนูเอากิโลไปชั่งปึ๊บปึ๊บค่าของน้ำหนักที่อ่านได้นะคะลูก มันจะไม่เท่ากัน ผลที่เราศึกษาน้ำหนักที่อยู่บนภูเขาสูงเนี่ยมันจะน้อยกว่าน้ำหนักที่อยู่บนพื้นอันนี้ภูเขานะที่สูงเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าแรงโน้มถ่วงมากน้อยขึ้นอยู่กับความสูง โดยยิ่งสูงแรงโน้มถ่วงยิ่งน้อยส่งผลให้น้ำหนักน้อยน้อยกว่าที่ราบ จำไปเลยนะ แล้วอีกคำถามหนึ่งแล้วถ้าสมชายไปอยู่ในอวกาศล่ะสมชายนะคะมาลอยเทงเต้งอยู่ในอวกาศถามว่าสมชายมีมวลไหมอยู่ในอวกาศมีมวลไหมคะ เด็กๆคิดว่าในอวกาศมวลของสมชายยังอยู่ไหมเนื้อหายไปไหนไหม ไม่หายเนาะอ้าวโอเคมวลต้องเท่าเดิม แล้วน้ำหนักอะ ตั้งน้ำหนักออกมาในอวกาศถามว่ามีแรงดึงดูดหรือไม่ถ้ามันไม่มีอากาศมันก็จะมีแรงดึงดูดเพราะฉะนั้นน้ำหนักถ้าหนูไปชั่งปุ๊บหนูจะได้0 นิวตัน ไม่มีน้ำหนักในอวกาศไม่มีน้ำหนักอันนี้ก็จะเป็นรูปให้ดูเลยว่าอันนี้เกิดจากการชั่งน้ำหนักที่เขาเรามาเทียบชั่งน้ำหนักในอวกาศยืนยันด้วยรูปเลยนะคะมันไม่มีค่าน้ำหนักเกิดขึ้นมันก็คือ0 นิวตัน และชั่งบนดวงจันทร์นะคะกล่องใบนี้ก็จะหนัก16 นิวตันแต่พอชั่งบนโลกนะคะปรากฏว่ากล่องใบนี้หนัก 98 นิวตันเห็นเปล่าค่าที่ชั่งบนโลกเนี่ยมันจะได้นิวตันเยอะกว่าเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันมากกว่าทั้งที่กล่องใบนี้ถามว่ามีมวลเหมือนเดิมเป๊ะคือ 10 กิโลกรัมเขาเขียนให้เราคือมวลเนี่ย 10 กิโลกรัมเท่าเดิมเพียงแต่ว่าน้ำหนักไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงถ้ามีแรงโน้มถ่วงก็จะมีน้ำหนัก แรงโน้มถ่วงมากน้ำหนักก็จะมากแรงโน้มถ่วงน้อยน้ำหนักก็จะน้อย